มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภรรยาของเมฆวินัยเผยสามีมาหาทุกวันได้กลิ่นตลอด เล่าเหตุการณ์แปลกที่เจอมากับตัว จากกรณีการสูญเสียของเมฆวินัยไกรบุตรอดีตพระเอกร้อยล้านชื่อดังวัย ห้าสิบสี่ ปี เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหม ด้วยภาวะความดันตก โดยซึ่งก่อนหน้านี้วินัยไกรบุตรต้องต่อสู้กับอาการป่วยเรื้อรังจากโรคตุ่มน้ำพอง เป็นระยะเวลากว่า ห้า ปี ทำให้ต้องหยุดการแสดง ล่าสุดที่ศาลาสิบ วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซอยวัชรพล สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมเมฆวินัยไกรบุตรเป็นคืนที่สอง บรรยากาศในคืนนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีเพื่อนดาราในวงการมาร่วมไว้อาลัย โดยเอ๋ออนชัญญาภรรยาของวินัยผู้ล่วงลับเผยว่า ถามว่าพี่เมฆมาหาไหม คิดถึงอยากเจอเขาเรียกเขาทุกวัน อยากเห็นเขา แต่เขาไม่มาให้เห็น มาแค่ให้รู้ว่ามีกลิ่น รู้ว่าเขาอยู่ข้างๆ อยู่ใกล้ๆ รู้ว่าเขาห่วงลูก เขาไปหาเพื่อนรอบตัวทุกคนเลยนะ เห็นมาดีทุกคน เขาบอกไม่ต้องห่วงเขาแล้ว เขาไปสบายแล้ว ถ้าใครทักเขาว่าไม่มาเลยนะ เขาก็จะให้เห็น เหตุการณ์ล่าสุดเอ๋วางโทรศัพท์ไว้ไม่แตะเลยนะ ทุกคนก็เห็นโทรศัพท์ดังขึ้นมาก็เข้าใจว่าพี่มุกเป็นช่างแต่งหน้าพี่เมฆโทรเข้ามา พี่มุกบอกไม่ได้โทรนะ น้องเอ๋เป็นคนโทรเข้ามา เอ๋บอกเอ๋ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย แล้วพอดูเวลาก็คิดว่าหรือว่าพี่เมฆจะเรียกให้พี่ไปวัด ให้พี่ไปช่วยก็เลยโทรหาพี่มุก กดโทรออกเอง ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าเราไม่ได้แตะโทรศัพท์อย่างเราเรียกพี่เมฆมาหา รู้ว่าเขามาจำกลิ่นเขาได้ เพราะว่าเราเองดูแลเขามาตลอด มาเป็นกลิ่น เอ๋อยากเห็นเขามาแบบเป็นตัวเลยนะ อยากจะกอด อยากจะสัมผัสเขา คิดถึงเขา ภรรยาของเมฆวินัยเผยสามีมาหาทุกวัน ได้กลิ่นตลอด เล่าเหตุการณ์แปลกที่เจอมากับตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ